กักขังหน่วงเหนี่ยวชีวิตตัวเองกับเรื่องเก่าๆ กับคืนวันเก่าๆ ในอดีตที่ล่วงเลยผ่านมาไปทำไม หากมันต้องแลกกับบาดแผลความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานทั้งหมดของชีวิตถึงเพียงนี้ สู้ยอมรับความจริง ยอมปล่อยวาง ยอมวางที่แบกอยู่ลงก่อนดีไหม หากทุกๆนาทีเราต้องทำร้ายตัวเองซ้ำๆ ให้ต้องเจ็บต้องทุกข์ทรมาน เพียงแค่แลกกับวินาทีสั้นๆ ที่จะทำให้เรายิ้มเราสุข ถามตัวเองดูว่าหากมันทำให้เราสุขจริง มันคงไม่ทำเราเจ็บจนต้องกรีดเลือดเนื้อถึงเพียงนี้ ชีวิตเราทุกๆคนมีคุณค่า จะปล่อยให้คนไม่กี่คนมาทำลายชีวิตของเราจนพัง มันคุ้มกันแล้วหรือที่เราจะยอมแลก จะปล่อยให้เรื่องเพียงเรื่องเดียวมาทำลายความสุขทั้งชีวิตของเรา เรายอมแลกกับทุกๆอย่างในชีวิตมันคุ้มค่าแล้วหรือ วันนี้เจ็บหยุดก่อนค่อยเดินต่อ วันนี้ทุกข์พักก่อนค่อยๆก้าวทีละก้าว วันนี้ไม่ไหวแล้วนั่งพักสักนิดแล้วค่อยลุกขึ้น ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเราได้หากเราไม่ยินยอม หากเราไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายเราไม่ได้ จำไว้ว่าใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ทาน ศีล สติ ปัญญา ควรมีติดกายเสมอ ยามที่หันหน้าพึ่งพาใครไม่ได้ ขอให้มีสติและพึ่งพาตนเองจะดีที่สุด ทางรอดเดียวที่จะนำพาเราก้าวข้ามปัญหาไม่ใช่ใครอื่น นอกจากธรรมะของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็คือตัวเรานี่แหละ